เยี่ยมชมนะเขาวางอวนกุ้งอีกแล้วครับ นะ น้าสุกกับน้าดำนะครับ วันนี้น้าดำบอกว่าไม่ค่อยได้นะครับ มีน้าสุกได้มา พอสมควรอยู่นี่กระติกแกยกมานะมาลุ้นกันขออนุญาตเปิดกระติก ลุ้นโอ้ ไอ อะไรนะตัวยาว
สาก
ไอสากมาหนึ่งแต้มนะครับ ไอสากมาหนึ่งแต้ม
เก็บปลาไปปลาหน่อยเว้ย
แล้วก็กุ้งโอ้ตัวที่สวยนะ
มีไงถุงอ่ะ มี
ตัวที่สวยตัวที่สวย
แต่
โอ้กุ้งเยอะๆอ่ะ
เราดำแต่3 ตัวเอง
โอ้ นี่ปลาแล้วก็มีปลาปนเข้ามานะครับ
กิโลน่าจะได้อยู่ ได้
ได้อยู่แล้วโลนึง
มีปลาทรงปลาสาก ไอ้นี่
ได้เพราะตัวมันสวย
ไม่ทางพี่สุกเนี่ยมันตัวแดงแกล้มเลยวะ
ไอ้นี่เขาเรียก อันนี้เขาเรียกปลาอะไรอันน่ะ
เหมือนกิ่งกือเลยนะ
ปลาเพียน
อันเนี้ย
เพียนทะเล
เพียนทะเล อ๋ออันนี้ปลาตะเพียนทะเลครับคุณผู้ชม เนี่ย มันเริ่มวายหน้ากุ้งเริ่มวายนะ
คนจีนเขาเรียก หางโกย
หน้ากุ้งเริ่มวาย
ปลาเนี่ยไอ้ที่เมืองชนมันทำต้มไอ้นี่ต้ม
ผ้าอร่อย ต้
หวาน
มหวานถ้าต้มหวานอร่อยตัวใหญ่ๆอ่ะ
อ๋อ
สีตานตานนะ สีตานตานหนึ่งวะ
สมใส่เกลือสิมันจะหวาน
ต้มตัวใหญ่ๆอ่ะ ที่ทางชลบุรีก็ทำอ่ะ
สมใส่เกลือหวานถ้าสมใส่น้ำตาลมันจะเปรี้ยว
เนี่ย ที่ชลบุรีก็ทำขายอ่ะ
เดี๋ยวลุงเอาไปทำอะไรเนี่ย
ผ้า
เหยื่อปู
ปลาเมา
ปลาเมาโอ้สายผ้าด้วยเหรอ
อร่อย
ที่อันนี้อร่อยเหมือนสันเขียวเหมือน
อร่อย
อร่อย
กูแล
อร่อยกว่าเนื้อมัน
กว่า
เอาเลย
เยอะกว่า
หวานกว่าเหรอ
อร่อยกว่า
อ้าวอุ้ยตายแล้ว
ใส่น้ำตาลทำไม
อุ้ยตายแล้ว เอาเลย เนี่ยเขาบอกว่าสายผ้าครับคุณผู้ชม
ขึ้นตรงเนี้ย
อร่อยอร่อย
อ้าวดำไปเร็ว
นะครับ นะดำบอกว่า อร่อยว่างั้นเนี่ย
อร่อยอร่อยจริง
อร่อยกว่าปลากุแลปลาสันเขียว
มัน
เนื้อมันเยอะกว่า
เนื้อมันเยอะกว่า
เนื้อเยอะกว่าใช่ไหมใช่ใช่ใช่แล้วก็ก้าง
ใช่ เรื่องคือเนื้อมันเยอะ รสชาติเหมือนกันแต่อันนี้เนื้อมันเยอะกว่า
เนื้อมันแน่นกว่าประมาณโอ้
ใช่ ก็เอาไปผ้าเนี่ย
โอเค เพิ่งรู้เลยนะครับสายผ้าเหมือนกันครับสายนี้ตัวนี้ นะครับ โอเค
กูยังไม่เสร็จ
นะ น้าดำไม่ค่อยได้ครับ น้าดำมีได้อะไรบ้างมีนี่มีหมึกกระดองมาตัว แกลอกหนังลอกหนังอะไรมาเรียบร้อยแล้วในผัดกะเพราพอดีเลยเนี่ย
เอา
กับข้าวหนึ่งมื้อละนะครับน้าดำได้มาหน่อย น้าดำบอกไม่มีตัว นะฮะประมาณนี้ของน้าดำเนี่ย นี่ประมาณนี้พอได้กับข้าวอยู่พอได้กับข้าวของแกอยู่นะฮะเนี่ย เพราะว่าแกเอาไปเยอะแล้วนะครับน้าดำก็ซัดเต็มกระติกนี้ประมาณ3 วัน 4 วันนะครับเนี่ยเต็มกระติกนี้นะครับ ลำลาไปเพียงเท่านี้ครับ